ทางนี้ ทางนี้ค่ะ ทางนี้ค่ะเทพธิดา
รอบกองเฟรน
สวัสดีครับมาอยู่กับรายการรอบกองเฟรนวันนี้เราอยู่นอกสถานที่เนาะต้องบอกก่อนว่าช่องเราอ่ะไม่ได้จะมีแต่เล่นเกมอย่างเดียว อ่าแล้วก็จะมีแบบเป็นออกมาข้างนอกบ้างมีการท่องเที่ยวมีการไป กินนู่นกินนี่อ่าและนี่ก็คือเป็นเหมือนเป็นทริปแรกของ channel เราครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับคุณจุ๋มครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่สกลนคร
สกลนครอ่าใช่ใช่
สกลนครค่ะเรามาเยือนสกลนครครั้งแรก ความตั้งใจของเราคือเราจะมาดูงานแห่ดาวกันค่ะทุกคนที่สกลนครเขาบอกว่าเป็นงานแห่ดาวที่
อืม
ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
เขาบอกว่าที่ท่าแร่เนี่ยเป็นชุมชนที่มีชาว ชาวไทยที่นับถือศาสนาคริสต์ เป็นแคทอลิกเยอะที่สุด ในประเทศไทยค่ะก็เลยจะมีเทศกาลแห่ดาวในทุกช่วง
อืม
คริสต์มาสวันนี้ที่เราถ่ายทำเนี่ยมันจะเป็นวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมมันก็จะเข้าใกล้สู่คริสต์มาสแล้ว แล้วก็เราอะมาตรงวันพอดีกับวันที่เขาแห่ดาวบนบก ซึ่งก็จะเป็นขบวนแห่ดาวบนรถ แล้วทำไมคุณ คอแข็ง
อ๋อมีมีมีบนบกด้วย
ใช
เออ
แล้วมี
่
แล้วมี
มี ในน้ำด้วย
มีในน้ำด้วย ผ่านไปแล้ว ในน้ำผ่านไปแล้วเขาแห่ดาวในน้ำในตรงบึงอะไรนะ
เอาเหรออ๋อ
หนองหานนี่แหละ
อืม
อืม แต่เรา ไม่ได้จองตั๋วมาวันนั้นค่ะ เราได้ตั๋วมาวันนี้ แล้วก็จะอยู่ยาวไปจนคริสต์มาสเลย เทศกาลแห่ดาวที่นี่เนี่ย เป็นหนึ่งในจุดท่องเที่ยวของททท.ด้วย Amazing Thailand
อ่
อื
ตั้งแต่
า
ม
ปีนู้นเลย
ครับ
ใช่ แล้วตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่
อืม
ครับ
ไม่เชื่อ
ทำการบ้านมาดีทำการบ้านมาดีทำการบ้านมาดี
ไม่ไม่ไม่เชื่อลอง ลองเข้าไปในเว็บท่องเที่ยวไทยได้ค่ะ
อันนี้ผมไม่ติดอะไร ผมสงสัยอย่างเดียว
ทำการบ้านมาดี
ทำไมเราต้องเปิดรายการที่นี่ด้วยครับปกติมันต้องเปิดแบบตามสนามบินไม่ใช่เหรอแบบรายการท่องเที่ยว
ตอนนี้คือเป็นจุดพักค่ะ ก็คือหาข้าวกินก่อน เพราะว่าเรามาถึงนี่ตอนช่วงเช้า แล้วก็ไม่รู้จะไปไหนดี คาเฟ่ก็ยังไม่ค่อยอยากจะไปเท่าไหร่ อยากจะ มาเติมกำลังหน่อย
เติมกำลังไหมครับไปครับ
เติมกำลัง
เอ่อ วันนี้ไม่ทราบว่าแผนของเราพอไปท่าแร่ปุ๊บ แล้วยังไงแล้วเราจะ present ท่าแร่ทั้งวันเลยใช่ไหม
ใช่วันนี้เราจะลุยที่ท่าแร่หนึ่งวันเต็มยี่สิบสี่ชั่วโมงจนสอดแจ้ง
สอดแจ้งเลยวันนี้ครับ
สอดแจ้งเลยวันนี้ค่ะ
ถ้าไม่รู้ว่าเรามาคิดมาจริงหรือเปล่าให้ดูที่
ยืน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 
คอสตูมของเรานะ ไม่ได้คิดอะไรมาก่อน แต่อยากเป็นต้นคริสต์มาส เคยใส่ไปคริสต์มาสสองที เพื่อนบอกว่ามึงเป็นต้นคริสต์มาสหรือถังขยะเปียกวะ เพราะสุดท้ายแล้วจบคืนด้วยถังขยะเปียกตลอดเลย
อืม
มีอีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้อง challenge กันคืนนี้ค่ะ ก็คือว่าด้วยความที่ เราหาที่พัก ที่ท่าแร่ไม่ได้ เพราะว่ามันเต็ม แล้วเราจะต้องจองที่พักในเมือง แต่ทีนี้ปัญหามันอยู่ที่ว่า เมื่อคุณไปท่าแร่แล้วนั้น แล้วพอมันเกินสามทุ่มสี่ทุ่มไปแล้วอ่ะ การจะหารถเข้ามาเมืองอ่ะ
ยาก
มันยากมาก เพราะฉะนั้น challenge คืนนี้ของเราก็คือ
สอดแจ้ง
<laughs> คือว่า
ไม่ใช่
ดูว่าเราจะกลับมาได้ไหมวะ
มึงต้อง หารถกลับมาเมืองให้ได้สิวะ
รอบกองเฟรนในตอนนี้เราออกกองมาเที่ยวกันที่จังหวัดสกลนคร จังหวัดสกลนครอยู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีประชากรมากเป็นอันดับที่ สิบเจ็ด ของประเทศไทย นอกจากโคขุนโพนยังคำที่เราคุ้นเคยแล้ว จังหวัดสกลนครก็มีแหล่งท่องเที่ยวมากมาย เช่น วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร วัดถ้ำผาแด่น พญาเต่างอย อุทยานบัวเฉลิมพระเกียรติ อุทยานแห่งชาติต่างๆ และรวมถึงจุดหมายของเราในตอนนี้ด้วยนั่นก็คือเทศกาลแห่ดาวที่ตำบลท่าแร่
อันนี้นะคะ ก็จะเป็น ช่วงบรรยากาศณตอนกลางวันค่ะ ตอนกลางคืนมันก็คงจะเป็นอีกแบบนึง เพราะว่าแต่ละบ้านเขาจะ ประดับประดาไปด้วยไฟต่างๆ ร้อนมากนะ แต่มีลม ลมเย็น อันนี้ก็จะเป็น คาเฟ่ ขึ้นชื่อของที่นี่
เรามาแวะดื่มกาแฟกันที่ ยูดีดี
ดีๆอ่า
คาเฟ่
ชื่อเต็มๆคือ
ยูดีดี อุดมเดชวัฒน์
ดมเดช
อืม
ซึ่งก็ต้องบอกกันว่า เห็นฉากหลังเห็นโบราณสถานตรงนี้นะคะ ก็เป็นตึกโบราณค่ะ ที่เป็นที่ เช็คอิน ของท่าแร่เลย ที่นี่คือที่ไหน ที่นี่คืออะไรยังไง นี่ อันนี้คือแผ่นประวัติของคฤหาสน์อุดมเดชวัฒน์ค่ะ คาเฟ่แห่งนี้นะคะ ก็คือ ก่อตั้งครั้งแรกเนี่ยตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสามสาม ค่ะ โดยเป็น รูปแบบสถาปัตยกรรมของฝรั่งเศสนะคะ โดยช่างเวียดนาม จากที่อ่านมาเนี่ยเขาก็บอกว่า เอ่อที่ชุมชนท่าแร่เนี่ยเป็น ชุมชนหนึ่งที่มีผู้นับถือศาสนาคริสต์นิกายคาทอลิกเนี่ยจำนวนที่เยอะที่สุดและใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เพราะฉะนั้นที่นี่เนี่ยก็เลยจะเป็นชุมชนคริสต์นิกายคาทอลิก ที่ใหญ่ แล้วก็มีประเพณีมีเทศกาลประจำชุมชนเลย
ครับก็คือ
นั่นก็คือ
อันนี้ที่เรามาวันนี้
นั่นก็คือหมุดหมายที่สำคัญที่เรามาในวันนี้ นั่นก็คืออะไร
งานแห่ดาว
อ่าถูกต้องค่ะ
แล้วทำไมคนคิดถึงเยอะนะ
ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะคะคือคือเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นเหมือนแบบคนเวียดนามที่เขาอพยพมา
อ๋อเป็นคนเวียดนามอ๋อครับ
มาอยู่ที่นี่ ใช่
นานแล้ว
นานแล้วนานแล้ว
อ๋อก็คือมาตั้งรกรากอยู่ที่
อะไรประมาณนั้น
นี้อ๋อได้ข่าวว่าคุณก็มีเชื้อสายเวียดนามเหมือนคุณฝ้าย
ดูหน้าซะก่อนน่าจะไทยก็ไม่ไทยอันนี้คิดไปเองฝั่งพ่อเนี่ยจะเป็นเป็นคริสต์ค่ะแล้วก็มีเชื้อสายเวียดนามก็คือเรียกว่าเป็นคนยวนดีกว่าแต่ว่าเป็นเป็นคนยวนในชุมชนฝั่งภาคกลางก็คืออยุธยาอยู่ตำบลเจ้าเจ็ดอะไรประมาณนั้นทุกตอนแบบเด็กๆอ่ะจะมีประเพณีที่เขาชอบไปกันตอนปีใหม่ก็คือไปไปเสกป่าช้าเราก็จะไปตลอด
เดี๋ยวต้องเล่าก่อนว่าทำไมเหตุผลที่อยากมางาน
อืม
ไทยดาวคืออะไรครับ
ก็คือวันนั้นที่พวกคุณชวนเราดูหนังเรื่องหนึ่งชื่อว่าบัวเกณฑ์ในหนังเรื่องนี้ค่ะคือน้องเขาอะอยู่ที่สกลเนาะอยู่ที่ท่าแร่เออที่บ้านทำผ้ามัดย้อมแล้วก็มีงานแห่ดาวเออพอเห็นฉากในนั้นแล้วมันดึงดูดมันอยากมาอยากมาชมมากอยากมาดูงานแห่ดาวอยากมาทำผ้ามัดย้อมมากแต่เพิ่งรู้ว่าที่นี่เป็นแบบที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไงแบบงานคริสต์แห่ดาวที่ใหญ่ที่สุดอะไรเงี้ยอืม
ก็เลยคุ้นเคย อ่านี่เพิ่งรู้เหมือนกัน
เดี๋ยวหาว่าเรามาไม่ถึงท่าแรกจริงแล้วขอ tie-in
เขาคงงงแล้วว่ามึงจะถ่ายรถขยะทำไมอย่างงี้ปะ
<laughs> เปล่าถ่ายไว้เพราะว่าข้างหน้ามันมีสกรีนว่าเทศบาลท่าแร่
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ให้มันเห็นว่าอยู่ท่าแร่จริงอันนี้ถือว่าเป็นของที่ระลึกค่ะเราจะไม่กินเราจะเก็บไว้ไปฝากคนที่กรุงเทพ
กินเถอะ
เดี๋ยวขอทดสอบทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงก่อนว่าเราจะไว้ฝาได้หรือเปล่า
ไม่ต้องถึงหนึ่งชั่วโมงหรอกแป๊บเดียวเนี่ยละลายแล้ว
เดี๋ยวคนไม่รู้ว่าเราอยู่ท่าแร่จริงๆ เราถ่ายกองช่างเทศบาลตำบลท่าแร่ติดไว้ ตอนนี้นะคะเราก็ กำลัง เดิน ลาดตระเวน แถวแถว ตามตอกซอกซอยในชุมชนท่าแร่ค่ะ เพื่อที่จะ ดูบรรยากาศนะคะ อ๋อโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ คือ ป้ายซอยของชุมชนที่นี่นะคะ มันจะเป็นรูปดาวเลย นี่ แต่ละซอยเขาก็จะมีเขียนชื่อซอยที่ไม่เหมือนกัน ก็จะเป็นป้ายดาวแบบนี้ ซึ่งก็เป็นสัญลักษณ์ ของชุมชนที่นี่เหมือนกัน ถือเป็นการ เดินเท้า เยี่ยมชมท่องเที่ยว ทัศนาจร ไม่รู้จะใช้คำอะไรดี นี่ก็เป็นการประดับประดาอีกหนึ่งอย่าง ทุกบ้านเขาก็จะมีการเลี้ยง สวัสดีค่ะ เฮ้ย สวย บ้านนี้ก็จัดเต็มอยู่ ดาวเยอะ
เหนื่อยอยู่เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เราว่าต้อง
ทำอะไร ทำอะไรอยู่คะ
เราว่าต้องหาที่จบแล้วแหละ เพราะว่ามันเหนื่อยแล้วอะ <laughs> ทุกคนกลับไปตอนต้นคลิปนะคะ บอกว่าจะมาทัวร์ท่าแร่ตอนนี้จุดจบอยู่ที่รอบกองฟางแล้วครับ <laughs>
ไม่ นี่คือเรานั่งอยู่นี่ไง
นี่
ใน
เราได้จุด
ในเส้นทางของ
เราได้จุดชมวิวแล้ว
การแห่ดาว
เราได้จุดที่ชมสำหรับแบบแห่ดาวแล้วครับ
แต่เห็นตอนเนี้ยมันยังสว่างอยู่เลย ยังไม่เห็นถึงความแปลก
ใช่เดี๋ยวรอเขาเปิดไฟก่อนนะครับ
อย่าลืมซับตะไคร้ รอบกองฟาง อย่าลืมซับ ตะไคร้ รอบกองฟาง อัพเอ
หลังจากนั่งพักเหนื่อยที่รอบกองฟางสักพัก ฟ้าเริ่มมืด ภายในหมู่บ้านก็เริ่มเปิดไฟและใกล้ถึงเวลาที่จะเริ่มขบวนแห่แล้ว เราก็เลยออกมาเดินดูในหมู่บ้านกัน
ไปค่ะ เราจะพามาเดินดู
นี่สโนว์ตอนกลางคืน
ในหมู่บ้าน ชุมชนท่าแร่ ทุกบ้านเขาจะตกแต่งเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ทุกคนสามารถหยุดเพื่อถ่ายรูปได้ ทุกบ้านจะ enjoy กับเรามาก
คือเขา เขาตกแต่งทุกทั้งบนอะไรเงี้ย ทั้งหมดน่ะ นี่บ้านหลังนี้ต้นคริสต์มาสเยอะมาก เป็นถนนคนเดินแล้ว
อืม ก็จะมีทั้ง
มีอาหารให้กิน
ของกินเครื่องดื่ม จากที่สังเกตคือแต่ละบ้านเขาจะมีโต๊ะที่เขาสังสรรค์กันตามแต่ละบ้านจริงๆนะ
อันนี้อันละห้าสิบลูกค้า
จริงๆก็อยากได้เหมือนกันนะ
ครับผม
แต่อยากได้อันใหญ่สุด
อันใหญ่สุดนั้นสามร้อยครับ
แต่หนูจะกลับบ้านยังไงก่อน
อันนั้นอันนั้นอันละร้อยครับ
เออเอาอันละร้อยป่ะ
อันนี้เท่ากันไหมคะ
อันนี้ครับห้าสิบบาทครับ
นี่คือ อันนี้เขาเรียกว่าดาวมือถือป่ะคะ
ถูกต้องครับลูกค้า
เอาอันนี้
เลือกเอาเลยครับ ตามใจชอบเลยครับ
ดวงดาวจะนำโชคมาให้เรา โอ้เขากำลังตั้งขบวนอยู่
อ๋อ นี่คือการรวมตัวเหรอ อย่าลืมสับตาไคร้ลาบกองเฟนจุดเริ่มขบวนของการแห่ดาว
จุดเริ่มปล่อยขบวน
เริ่มออกไปแล้วค่ะ โดยที่จะมีกองทัพดุริยางค์อยู่ข้างหน้านะคะ แล้วก็รถแต่ละคัน แต่ละขบวนก็เริ่มออกไปค่ะ จากฝั่งตรงข้ามของอาสนวิหารอัครเทวดามีคาเอลทาเร นี่ค่ะ คนอยู่มากมายเลย ไม่สามารถเดินไปได้ เดี๋ยวเราจะต้องไปหาจุดมุ่งหมายต่อไปเพื่อที่จะรอต้อนรับขบวน มีเยอะเลยอ่ะ โอ้ยนี่นี่นี่ มีจุดควงสว่านอยู่ตรงกลาง มองไม่เห็นอีก
เนื่องจากมีคนปวดขาเราเลยแบ่งเป็นสองทีม ทีมกองฟางที่จะไปนั่งรอชมขบวนแห่อยู่ที่กองฟางในหมู่บ้าน กับทีมกองเฟรนที่จะไปดูบรรยากาศที่ถนนใหญ่
มาแล้ว
ใส่ไม่ได้
สิ่งที่เรารอมาทั้งวัน
ตอนนี้นะคะ เรา มา เที่ยวคนเดียวค่ะ เราปล่อยให้อีกแก๊งหนึ่งคือ รอต้อนรับขบวนอยู่ตรงถนนใหญ่แต่ว่า นี่คือ โอ๊ยปวดหลังไม่ไหวแล้วปวดปวดหลังจน กล้ามเนื้อสั่น ก็เลยรู้สึกว่า มาหาที่นั่งที่เดิมดีกว่า เดี๋ยวไหนๆขบวนมันจะต้องวนกลับมา ตรงนี้อยู่แล้ว
ตอนนี้เรากำลังไปไหนครับพี่จุ๋มครับ
เรากำลังจะไปฐานทัพของเราค่ะ อยู่ที่รอบกองฟางของเราค่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะมีที่นั่งหรือเปล่า หรือว่าคนเยอะแค่ไหน
แผนการเราคือเราจะไปนั่ง รอ
นั่งรอ
นั่งรอตรง
ขบวนปิดท้ายค่ะเพราะว่า <chuckles> ตอนนี้
รอบกองฟางของเรา
<chuckles> ขาเราแข็งไปหมดแล้วค่ะ
โอ้โห
พลังสุดๆ
เลิศ ถึงเป็นบ้านที่อยู่ในซอยเล็กเขาก็
อืม อยู่ในซอยคนไม่เดิน เขาก็ติด แล้วไม่ได้ติด น้อยด้วย ติดเยอะด้วย
อืม เราถึง
เรากำลังกลับมาจุดที่เดิมแล้ว อ๋อ มีดู ดูทรงมีที่นั่งนะคะ แต่ไม่รู้ว่าพี่ฝ้ายอยู่หรือเปล่า อุ๊ย เจอแล้วค่ะ ผู้หญิงคนนั้นเขานั่งเหงาอยู่คนเดียวค่ะ <chuckles>
มันจะผ่านตรงนี้ใช่ไหม ไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะไม่รู้ไม่รู้ว่ามาทางไหนค่ะ เดี๋ยวมารอดูกันดีกว่าว่าเขาจะมาทางไหนมาทางนี้เขาต้องมาทางนี้สิ โอ้ย ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ทุกที่นะคะจะมีถ้ำพระกุมาร อยู่ที่ตอนท้ายอ่ะ ทางนี้ทางนี้ค่ะ ทางนี้ค่ะเทพธิดาเทพธิดาทางนี้ค่ะเอ้ยทางนี้ค่ะ ไปเข้าเลย โอ้ย สามเม็ด เอ้ย ทางนี้ค่ะ ไม่โดน ไม่โดน มีไหมมีไหม มีไหม ไอ้อีกหน่อยอีกหน่อย เอ้ยเออเออเออ เออ เอา เหมือนงานบวชเลย นี่ค่ะ มาอีกหนึ่งชุมชนแล้ว ชุมชนไทยเดิม นี่ โอ้อันนี้ถ้ำยิ่งใหญ่ อีกทีค่ะ อีกทีค่ะ รอรอรอเอ้ย มาที่คริสต์มาสค่ะ บ๊ายบาย หนูน้อย โอ๊ย หนูน้อยไม่สนใจ นี่ ทุกท้ายรถก็จะมีถ้ำพระกุมารอยู่ โบกมือเรื่อยๆค่ะโบกมือเรื่อยๆแล้วสวยที่สุด สวัสดีจ้า เออปาไปเลย เดี๋ยวพี่เก็บเอง โอ้โห ปาไปอีกค่ะ ปาไปอีก โฮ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  Good morning. เออ
เราเติมพลังก่อนค่ะ แล้ว เราจะไปตะลุยงานแห่ดาวในเมืองสกลอีกรอบหนึ่ง โบกรถ เย้
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ ตรงลานรอห้านะคะ จังหวัดสกลนครค่ะ วันที่ถ่ายวันนี้นะคะ เป็นวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมพอดีก็คือตรงกับวันคริสต์มาสเมื่อวันที่ ยี่สิบสามอ่ะเราไปเดินดูแห่ดาวที่ท่าแร่มาแล้ว แล้วก็วันที่ ยี่สิบห้า นี้นะคะเขามีการ เอาขบวนจากท่าแร่แล้วก็เสริมด้วยจากที่อื่นเนี่ยมาแห่กันที่ตัวเมืองสกลนครค่ะ ดูดิ ยาวๆ ไม่รู้ว่ามีจำนวนกี่ขบวนนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาเดินตรงลาน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นอย่างสูง
รอห้าค่ะ
ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจเนื่องในงานประเพณีแห่ดาวคริสต์มาสจังหวัดสกลนคร
ที่เขาตั้งขบวนกันนี่แหละเรามาเดิน ดูบูธต่างๆที่เขามาออกร้านขายของกันนะคะ
ประจำปียี่สิบสี่ในวันนี้
ก็เหมือนเป็นย่อมๆสำหรับถนนคนเดินภายในร้านนี้
กระผมขอรายงานความเป็นมาและวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมพอสังเขปดังนี้ จังหวัดสกลนครร่วมกับมิสซังโรมันคาทอลิกท่าแร่หนองแสง
เว้ยมันก็มี มันก็มีแบบพวกผ้าย้อมครามต่างๆ
กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสกล
และที่ทุกคนนะคะได้ดูไปแล้วนั้นนั่นก็คือเป็นภาพบรรยากาศของเทศกาลแห่ดาวประจำปี สองพัน ยี่สิบสี่ ที่ท่าแร่ค่ะ
ขบวนแห่ยิ่งใหญ่มากจริงๆ คือแบบมีการตกแต่งขบวนรถที่เยอะมาก แล้วก็ยิ่งใหญ่ มีน้องๆ เขาเรียกว่าอะไรนะ วงโยมาเล่น
อ่า
อ่า คือแบบขบวนยาวมาก ยืนรอจนปวดขาไปหมด อืม แต่ว่าก็ก็คุ้มค่ากับการปวดขา เพราะว่ามันสวยจริงๆ
อืม
ที่ชอบมากก็คือในในหมู่บ้านท่าแร่ทุกบ้านทุกหลังแม้จะหลังเล็กหลังใหญ่ มีคนอยู่ไม่มีคนอยู่ ทุกบ้านจะตกแต่งด้วยดาวประดับไฟประดับบ้านแบบจัดเต็มอ่ะ ไม่ใช่ดวงเดียวหรือสองดวงแบบข้างหลังนะคะ แต่มันคือแบบยิ่งใหญ่อลังการอ่ะ
อ่ะอันนี้อันนี้คือแห่แห่ดาวปลอมทำทรงเฉยๆ
อย่างที่พี่จุ๋มบอกอะก็คือจริงๆไอ้ตัวขบวนแห่มันก็สวยแล้วนะแต่ว่า
ถอดไหม มันดูพูดลำบากอ่ะ
<laughs> ขบวนแห่ก็ดูสวยเลยนะแต่ว่าที่ประทับใจคือบ้านชาวบ้านนี่เขาแบบว่า
ตกแต่ง
ตกแต่งเออแบบว่าเขาดูแบบ
อืม
enjoy นะให้อืม
มีการร่วมแรงร่วมใจ
อ่า
คือตกแต่งไม่พอ มันเป็นเทศกาลแห่งความสุข
อ่า
เทศกาลแห่งการสังสรรค์ด้วย เพราะว่าแต่ละบ้านเขาเปิดแบบเปิดเตากินหมูกระทะกิน
อ่าใช่ใช่ใช่
เป็นเหมือนแบบว่าบางบ้านก็เป็นโต๊ะจีนเลี้ยงอย่างยิ่งใหญ่เลย
อืม
มันมีช่วงที่เขามาจัดในเมือง ช่วงวันที่ห้าเราอยู่กันถึงวันที่ห้าเนาะ
อืม
อืม
เราชอบ mood and tone ตอนที่แบบ ชอบ mood ตรงที่แบบทุกคนมายืนรอ
อ่าใช่ใช่ใช่
ขบวนยืนรอดูขบวนแต่งชุดคริสต์มาสเด็กๆอะไรเงี้ย แต่งชุดแบบหรือเซนตี้เซนต้ามารอดูขบวนแล้ว ก็คือไม่มีช่วงไหนไม่มีคนยืนรอเลย ก็คือถนนคือยาวมาก เขาแห่จุดที่
อืม
จากลานลานรห้า
รห้า
อืม
ไปจนถึงสุดก็คือเอ่อไปจบที่โรงเรียนยอแซฟ
ยิ่งใหญ่อลังการยาวมาก
คือเหมือนมันมันไม่ใช่งานแค่สำหรับชาวคริสต์อย่างเดียวนะมีแบบเป็นแบบเป็นเป็นงานของ
อืม งานของจังหวัดไปเ
ของจังหวัด
จังหวัด
ลย
อ่ะเออมันเป็นงานเหมือนเป็นงานประจำปีเลยดีกว่าเป็นแหล่ง
เออ
อืม
อืม
ท่องเที่ยวไปแล้ว
ถ้าใครได้ชมคลิปเราแล้วอยากจะไปสัมผัสด้วยตาเองก็บอกเลยว่าคุ้มนะ
อืม
อืม
ก็อย่าลืมลองไปที่แห่ดาวท่าแร่
ทาแร่
ขอฝากติดตาม subscribe หรือคอมเมนต์มาได้ค่ะถ้าเกิดอยากให้ไปที่ไหนประมาณนี้จ้า
ปิด
อย่าลืม subscribe รอบกองเฟนอย่าลืม subscribe รอบกองเฟน
แล้วก็อย่าลืมกดติดตามโซเชียลทุกช่องทางของรอบกองเฟนกันนะคะ